ออกประพาสป่าคราวนี้ เขาจะเจออะไรหรือเปล่า รอติดตามชมกันให้จบในท้องเรื่องครับคืนนี้ถ้าไม่จบเราไม่เลิก
พระองค์
เฮ้ย แต่งตัวอะไรกันวะ ไม่ดูหน้าเฮ้ยเฮ้ย
พระองค์
โอ้ย
อุ้ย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 มีแรงอุ้ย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 
มันไม่แรงว่ะ
นี่มึงจะลอกคราบไหมเนี่ย
ครับเห็นไหม
พระองค์
เดี๋ยวก่อนนะเติ้ลไอ้มอสไปแต่งตัวอะไรมาเนี่ย
เนี่ย คนนี้นะใครไม่รู้หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากๆเลย
มึงน่าเกลียดกว่ามั้ง
นี่ก็แต่งตัวปกติแต่งตัวเที่ยวผับเที่ยวคาเฟ่
เออ
เนี่ย นี่มึงมาเต้นแอโรบิกเหรอ
กูไม่ได้เต้นกับมึงกูไม่ได้คุยกับมึงกูไม่ได้เต้นกับมึง
นี่คนนี้พระองค์จะพระองค์จัดการนะ
เออ
เพราะว่ามันก็น่ากลัวมากๆเวลามันเดินก็มองน่ากลัว
โอ้
อย่าไปคุยกับมันมากนะไอ้คนนี้มันหน้าตา
ได้
น่าโอ้
น่าเกลียด
เธอชื่อไอเวน
เพราะว่ามัน
จะได้พูดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่มันไปนั่งกองตรงนู้นปลาสองตัวปะ ปะไปนั่งกองปะ
เอากองไว้ตรงนี้เอาละหน้าชิงฉาบตะพบไว้ไหน
ขมิบปากเนี่ย
ปากเขาใช้กระตูดเออเขามีเขาใช้กระตูด ไปเล่น
เล่นลิเกแล้วมึงเคี้ยวกระดูกหมูทำไม
นี่ กูดัดฟันแล้วเดี๋ยวมึงจะมาว่า
เนี่ยจะมาหล่อมัน
รอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูดัดฟันเสร็จกูไปทำตาตี น้องเติ้ลด้วย
แม่
ที่น้องนุใช้มือที่กูใช้ตีนเรียก
คือ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับแม่
แล้วก็ยังนะยังนะ
แม่ แม่ดูใครต่อแม่
ยังไม่มีให้ผมอีกนะ
โอ้ย
มีแต่ลูกโป่งเหรอ
ทำไม
อ๋อ
เจ้าภาพเขาหากูมาเล่นเหมือนเล่นในหม้อหุงข้าวกูร้อนจังวะ จะเป็นลมไหมเนี่ย ครับ อะไรฮะ พัดลมหันอะไรอะ นู่นอ๋อ
นี่โง่นะโง่นะชีวิตอะ
อ๋อ
ใครครับแม่ ใครครับ พุทธผมพุทธิเมธแม่ แม่ให้ทำไมพุทธิพงษ์อ่ะ ขอบคุณมากครับใช่แล้วใช่ไหมหมดยังแม่
ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ แม่มันสั่งเฉยๆมันไม่ได้ส่งให้แม่หรอก
อะไร
จริง
อะไรมันทำอะไรอ่ะ
หันพัดลมให้ไง
ให้ใคร
ให้มึงไง
โอ้ขอบคุณมาก มีโอกาสเดี๋ยวบวชให้สี่พรรษาไปไปเล่นลิเกไป
เจอ
ฮะ แป๊บนึงมันก็เล่นไปสิกูคุยคนดูอยู่ กูกำลังขายลิฟต์
ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล
ฮะ
ไม่มันเข้าลม
ลมมันเข้าไหม
อ๋อ
ไม่เข้าลมพูดเลยลมเข้าไหม แม่อย่าลืมนะเดี๋ยวนี้หนูขายลิฟต์แล้ว เออใช่ ซื้อลิฟต์ไป เวลาญาติผู้ใหญ่ขี้เกียจขึ้นบันไดก็ใช้ลิฟต์ได้สบาย
คนละลิฟต์
เขาช่วยถือไหมคะ
ได้ครับ
ช่วยเถอะไหมคะ
ให้
ช่วยนะคะ ช่วยมือซ้ายถือก่อนค่ะ อ๋ออ๋อมันหกนะคะ มันร่วงอะค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ให้ใหม่นะคะ
นี่อยู่อยู่ที่บ้านไม่เคยคุยกับมันไงวะใช่ พูดเก่ง
เอ่อคุณเป็นใครมาเดินกลางป่ากลางเขาแบบนี้
เป็นเป็นคนค่ะมึงไปนั่งตรงนู้นไปกูมึงห่างไป แล้วสมีองศาเขาจะ
ใครคือรัศมีใครคือองศาวะ
แล้วก็มีแม่ผม
อ๋อ
ให้ค่ะเอานี้ไปเก็บให้ไหมคะ
ได้ครับ
ให้ไปเก็บให้นะคะ
เสียงเขาเป็นอะไร
ทีตัวเองให้คนอื่นเก็บ ทีของตานุเก็บให้
อืม
มึงคิดดูคนเราอะ
ค่ะ ไม่ไม่ต้องมาห่วงนะคะเดี๋ยวเราเก็บให้นะคะ
เอ่อคุณเป็นใครเนี่ยมาเดินกลางป่ากลางเขาแบบนี้
เป็นตัวคนค่ะแต่ว่า
ตัวคุณ
เป็นตัวคนค่ะแล้วก็เป็นอยู่ที่นี่นะคะ
อ๋อ แล้วคุณมาเดินทำไมอ่ะคุณไม่กลัวหรือไง
โอ๊ย ยุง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 
อืม
กินยุงด้วย
ทำอะไรอ่ะ
กินยุง
อ้าวอ๋อหาดินกินฟ้าหาดินกินหญ้าหาหญ้ากิน
ฟ้า
มันไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องพูดไปเลยตีนกูจนได้แหละมึงอ่ะ มึงโดนตีนกูจนได้แหละ
เล่นไป
นะคะคุณ ชื่อว่าดำดงค่ะเราอยู่ที่นี่นะคะ
ชื่อว่าดำดงเหรอ
ฉันมาตามหาหัวใจค่ะ
มาตามหาหัวใจ
ใช่ค่ะ สนุกสนุกสนุก
มันน่ารักมันสนุกดิ
กูคุยกับผู้ชายอยู่ไม่เห็นเหรอ
อุ้ย หัวมอนกูกลายเป็นหัวหมาไปแล้ว
มาตามหาหัวใจเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแฟนของคุณเนี่ยเขามีหน้าตาเป็นยังไงเผื่อผมเจอจะได้บอกได้
โอ้เขาเขาหล่อมากค่ะ
อืม
ค่ะเฮ้ยอะไรกันน่ะ เขาหล่อสูงนะคะแล้วเขาก็ขาวๆนะคะ
อืม
แล้วเขาก็มี ตาที่ตีนะคะแบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็อีกอย่างนึงก็เห็นแล้วก็จำได้เลยค่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กังบึงก็อยากจะดู มึง มึง มึงตัวเอง
นี่ ไอ้หนูคนรักมึงนี่เขาเวลาเดินเขามองทางเห็นไหม ไม่เอาไม้เลยมาง้ำตาถ่างตาเขาไว้มั่ง
เขาแค่ตาตีเขาเป็นโอปป้าเขาไม่ได้ตาบอดมึงยังโดนสตีนกูไหม ฮะ
แต่ต้องไม่ได้เลยลิเกทั้งโรงมันชอบอยู่ตัวเดียวมึงเนี่ย
ชอบคนปากค่อยก็ไม่บอก
มึงยิ้มให้ได้อย่างเขาดิ ยิ้มแล้วเห็นฟันทั้งหมดปากเลยอะ
ไหนไหนยิ้มดิไหนลองน้องลองยิ้มดิโอ้โหปากจะถึงเป้าอยู่แล้วมึงเห็นไหมนะ
มันจะพูดแรงค่ะไม่ต้องไปสนใจไอ้สองตัวหมานี่นะคะ มันเสียสติค่ะคุณไม่ต้องสนใจมัน
โอ้ยมึงสติดีสุดคนเดียว
เอาคุณสติดีทำไม
ก็เล่นไปติไม่ว่าเลย
หักเฟียงแม่ง ไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจคุยกับมัน ไอ้ค่ะ
ทะเลาะกันทำไมเมื่อกี้ยังร้องเพลงคู่กันอยู่เลยนะ
ไม่ได้ค่ะมันร้องไม่เข้าเสียงเลยอะค่ะ
ดำดงร้องเพลงพอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวร้องเลย
เอาเอาเพลงที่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 ชอบอะที่เองชอบอะ
มัน มัน เออชอบไหม
ที่ชอบที่เองแกชอบอะ
มันแปลว่ารัก มันแปล ว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่ ให้ทำไป จุดหมายคือ
เออ เออ ใจเย็น อย่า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  ไม่ไม่ไม่คุ้มกันไม่คุ้มกันอย่าอย่าไม่เฮ้ย
หนูอยาอยาอยา
ใจเย็นไม่ไม่คุ้ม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 ใจใจเย็นไว้นับนับพุทโธพุทโธ พุทโธ
ก็แปลว่า มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุด
เฮ้ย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 พี่เติ้ลห้ามไว้ดิ
แล้วกูกูพูดจริงนะ กูพูดจริงนะ
ว่า
กูเพิ่งไปเห็นคลิปมันด้วยเนี่ย ที่ไปไปยืนจับเนี่ย
ใช่ไหม แต่แต่แต่หัวเตือน ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว
ไม่เอาตั้งติไว้ตั้งติ
เฮ้ย
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตีนกูเนี่ย มึง
กูสั่งห้าม
ไป เป็นอะไรมากเปล่า
มันเป็นอะไรมากเลยค่ะ
คืนนี้
เออเล่นลิเกดีกว่าเล่นลิเกดีกว่า
เออ เออ เออ
ตั้งนานกูก็ไม่เห็น
เออเพิ่งเห็นเลย
จะเห็น เพิ่งเห็นวันสองวันนี้เอง
ใช่เหรอ
อ่ะทำทำให้ดูดิทำให้ดูสิ
แม่แกกลับบ้านได้เลยลิเกต่อจากนี้ไม่สนุกแล้ว มันไม่มีกระจิตใจเล่นกันแล้ว
ไหนทำให้ดูสิทำให้ดูสิว่าเขาทำกันยังไงในคลิปอะ
ฮะ
นี่ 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 นี่โถ
อะไรเนี่ยไม่เอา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 ใจเย็นใจเย็นพุทโธพุทโธใจเย็นใจเย็นเออกูกูต้องกดเขาเด็กอีกนะใจเย็น
พี่คะ
หันหน้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบทบทต้องสุภาพอ่อนหวานมัสวินคือคนสุภาพอ่อนหวาน
ฮะ เอาเหรอ อ๋อขอโทษ
ที่มึงเล่นนะขุนโจรกฤษณะเอาไหม
เอาเหรอ
พี่คะ
พงท่านพงท่านหูแดงพี่ครับ
ดำดง
จะจ้า
หันหน้ามา
ทีนี้ ทีนี้
จ้า
อีดงไม่กล้าพูดอะไร
โดนเนี่ย
หันหน้ามาเดี๋ยวนี้
อืม ได้จ้ะ เอ็ม
กูไม่รู้ว่าคลิปนี้มัน
ฮันโน
คลิปนี้มันล่อสายตากูไปได้ไง
กูอยากให้กูรู้นะใครแม่งลงคลิปวะ
เออ
ลบเลยนะใครลงคลิป
พี่หมวยเหรอ
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่ได้เป็นไร
มึงนี่ก็พูดยั่วเขา ใจเย็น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 
พูดได้ไงไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็น ใคร ไปไหนมาเล่นลิเก งั้นหนีไปไหน
เพลงเป็นร้อยเป็นพันไม่ร้อง
เออ ก็ก็เมื่อกี้ก็แกบอกว่าร้องเพลงที่แกชอบมันชอบเพลงนี้มันก็ร้องเพลงนี้ ตรงไหนล่ะ
ว้าว
เออจะหันไปนะจ๊ะ หันไปเลยจ้ะ ว่า ว่าเดี๋ยวจะหันไปเลยนะจ๊ะ
หันมาดิ หันมาเลยดำดง
อยาก อยากจะ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจาก
อันนี้ไม่ห้าม ไม่ได้
อันนี้พี่ตรงเองพี่ตรง
อ๋อ
นั่นแหละจะโดนเลย ตัวดีเลย
พี่ตรง พี่ตรงไม่ใช่พี่ตี
อ่า
แต่ที่มึงทำเมื่อกี้มึงกำลังจะตีพี่ตรง
โอ้ยหยกกันหยกกันเนี่ยเดียว
ก็ไม่รู้เราหยอกไม่หยอกเดี๋ยวพอเดี๋ยวมึงก็ไปเคลียร์กันเองแล้วกันกูไม่รู้
หยกกันเนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจ
มึงไม่ต้องบอกเขาว่าหยอกนี่มึงบอกพี่นุนี่ว่าหยอก
แปลว่ารัก มันแปล ว่ามา จากใจ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ใครร้องวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาออกมา มามา ไปออกมา
ใครร้องวะ
คนนี้เขาร้องครับพี่
ฝาแฝดพี่นุ่น
อ่ะอาจจะไม่เชื่ออีกอีกทีหนึ่งเอา
มันแปลว่ารัก
จัดการดิ
กูตกใจเลย กูไม่รู้จริงๆเสียงใครหรอเมื่อกี้นะ แสบจริงนี่หันหน้ามาได้แล้วนะ
แม่จ้า
เป็นอะไรตกใจอะไร
ไม่ได้ตกใจจ้ะเหมือน ลุงฟ้ายืนอยู่ตรงนี้นึกว่าเปิดเสียงเราใส่ไหม คนนี้ชอบทำอะไรไม่รู้เลยนะ
หันหน้ามา
เคจ้า
กูไม่เคยดูเวอร์ชันเวอร์ชันนี้ดำดงเลยกูไม่เคยดูเลย
เอาละ หนึ่ง
อ่ะอย่าเก่งแต่กับกูอีกแก
ให้ด้วย
เก่งกับกูคนเดียว
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
อันนี้ไม่หนีครับไม่หนีครับ
อ้าว
เฮ้ย หนีเองดีกว่าครับท่านผู้ชม ดำดงภาค